อย่าด่าอย่าด่าเขานะวิปเปอร์นะอย่าล้อหลอก
อย่าด่าอย่าด่า
เอ้กูกำลังขึ้น
ปั๊มบนแล้วปั๊มบนแล้วเพื่อนปั๊มบนแล้ว
มันแค้นที่เราไปด่ามันมันเลยไม่อยากด่าคืนโอ้ยไอ้ขี้ร้อนโอ้โหแขนไอ้เหี้ยดูออกไอ้เหี้ยแขนจะเด็กด่าหรือคนโตด่ามึงร้อนไงตอนเนี้ยไอ้โง่
พี่โอนโทรมาทำไงดีวะ
ไอ้ควายปากกูมีอะกูพูดได้กูจะพูดจะจะพูดก็เรื่อง
เอาเพื่อน
ไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
คนอีกนิดเดียว
ปั๊มยาปิ่นพอ
คำพูดก็ห้ามสวนคำ
สวนแล้วมัน
คำพูดด้วยคำ
ยื้อไว้
พูดนะอย่าด่านะพูดแค่บอพูดแค่บอวิปเปอร์วิปเปอร์พูดแค่บอ
เจือเพื่อน
พี่วันถึงไหนแล้วพี่วันถึงไหนแล้ว
นิ่ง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 
พี่วันกำลังพี่วัน
รอพี่วันอยู่กูได้ครับพอพี่อ้วนไม่หรอกกูแอบอยู่กัน
ดู
กูอยู่ในต้นไม้กูอยู่ในต้นไม้
พี่วันนำมาโซนพี่วันนำมาโซนแล้ว
เออรออยู่แอบอยู่เพื่อนยื้อไป
กำลังจะลงกำลังจะลง
มึงบอกเพื่อนไว้หน่อยเพื่อนจะตายหมดแล้ว
เฮ้ยมึงชูเพื่อนหน่อยมึงชูเพื่อนกลับมาได้
เอ้กูเราเอาขึ้นตึกแดง
อย่าด่าอย่าด่าเขานะวิปเปอร์นะอย่าล้อหลอก
อย่าด่าอย่าด่า
เอ้กูกำลังขึ้นตึกแดง
ปั๊มบนแล้วปั๊มบนแล้วเพื่อนปั๊มบนแล้ว
แล้วอยู่ไว้อยู่ไว้เพื่อนอยู่ไว้
บอกพี่อ้วนขอขอขอพูดเร็วกว่านี้
โอ้ยควายมึงทำอะไรมึงวะฮะมึงฟังกูมึงฟังกูศพขึ้นรถให้หมดดิขึ้นรถขึ้นรถมึงขึ้นรถ
ที่ที่น้องหลุยบอกไม่สวนนะน่าจะเพราะไม่มีตังค์จ่าย
ร้องดิร้องดิ
เออชิบหายเนี่ย
ร้องเลย
สวนแล้วเนี่ย
ร้องเลยก็มึงสวนแล้ว
ให้มันสวนแล้วมี
แล้วสวนแล้วเฮ้ย
สภาพไอ้ควายบอกไม่มีไอ้ควายรถกูนะแก๊งเนี่ยขับยี่ห้าคันรถกูหมดไอ้โง่ไอ้เหี้ยไม่รู้เหี้ยอะไรบ้างไอ้โง่สภาพตัวมึงไหนเหี้ยเพิ่งเข้าแก๊งมามีอะไรมาไอ้โง่ไอ้ควาย
ขึ้นรถเอาศพเอาถือศพมันมาด้วยถือศพมันมาด้วยถือศพมันมาด้วยถือศพมาด้วยดิโหล
อย่างเสี่ยวเลยเหี้ย
ถือศพมันขึ้นมาเดี๋ยวสภาเดี๋ยวสภารีบมามึงฟังกูมึงรีบขึ้นรถแล้วมึงเอามึงเอาศพไปไปไปเจอกันในเจอกันปั๊มปั๊มปั๊มริมเลได้ปะเจอกันปั๊มริมเลก่อนเร็ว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 ออกได้ปะเดี๋ยวสภามารีบออกได้ปะเดี๋ยวสภามารีบออกดิมึงรีบขึ้นแล้วรีบออกเร็วๆไอไอพวกที่เหลือรีบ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 จบได้ปะเดี๋ยวสภามาโดนเบรกเว้ยกบอยู่ไหน
ไม่ในอีกกรณี
บอกแล้วออก
ที่กูคิดนะคือปืนมันอะเสือกไปอยู่ข้างบน
โอ้โห
ไปอยู่ข้างบนใช่ป่ะเรื่องปืนมันเหลือสอง
โอ้ไอ้เหี้ยยิงสภาด้วยยิงสภาด้วยยิงสภาด้วย
เพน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 มึงฟังกูเพนเลย
ไอ้เหี้ยยิงสภาด้วยเลือนจัดไอ้ขำไอ้เหี้ยนี่ยิงสภาแล้วขำไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้ควายไปยิงสภาไอ้เหี้ยเลือนไอ้เหี้ยแกงเลือนไอ้เหี้ยแกงเสี่ยว
ฟังฟังนะฟังนะเหตุผลที่ทำคือถ้าเราไม่อยากให้สภาปวดคือมันด่าเราฟรีเราเราต้องทำมันคืนแค่นั้นแหละ
ทำคืออะไรอ๋ออ๋อมึงมึงมึงอยากด่ากูคืนใช่ไหมอ๋อ
อยาอยา
อ๋อ
เย็นใจเย็น
อยากด่ากูคืนใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ใครเขาด่าพี่พี่เขาด่าเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยากด่ากูฟรีใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงทำอะไรกูได้
เอาเอาศพไม่ไม่ไม่ฟังฟัง
ทำอะไรกูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวทำอะไรกูไม่ได้รอดูรอดูนะมันจะด่ากูฟรีแป๊บนึง
ไม่เอาปั๊มมีโคไม่กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่ามึงต้องรีบคือถ้ามึงช้าเท่ากับมันจบเว้ย
ทำอะไรกู
เดี๋ยว
มึงทำอะไรกู
ต่อยกูปะ
ทำอะไรกูไม่ได้กูบอกแล้ว กูปิดไปละ
มาเดี๋ยว
ทำอะไรกู อ่าอยากฟังใช่ไหมอ่ะได้ได้อ่ะ
ตัดไม้ลงลงตัดไม้ด้านบนป่ะมึงมึงขับมึงขับขึ้นมาดิ ไอ้พวกที่เนี่ย ชอบสภาสภาโอ้เยอะเกินแล้วพวกเนี้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่ไม่ไม่
เฮียแก๊งเลื้อนมายิงสภาไอ้เฮีย
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมานี่ได้ปะ
หัวแก๊งอย่างควายเลย
มามามาตัดไม้มาตัดไม้ตัดไม้เมืองบนเฮ้ยฟังก่อนดีมึงฟังก่อนดีตัดไม้เมืองบนขึ้นมา
เลื้อนไปยิงสภาไอ้ตั้มไอ้เฮียพาน้องมีสภาทำไมเนี่ยไอ้เฮีย
ถัดมาหาเฮียอะไรกูบอกให้มาบอกให้มาตัดไม้ มามาตัดไม้ก่อนมาตัดไม้ก่อน
อยากคนดูครับผมอยากโดนลุมแบบสี่ห้าแก๊งเลยได้ปะไปไปเรียกมาได้ปะ
ขโมย
แบบไอ้นี่สมมติจบดับเบิลเฮดต่อไอ้นั่นมาต่ออย่างเงี้ยอยากโดนวนอะอยากโดนเวียนเทียนอะ
ไม่เอาศพเอาศพมานี่ได้ป่ะตัดไม้พวกมึงทำอะไรกันอยู่ตอนเนี้ยคือมันดูวุ่นวายกับอะไรวะ เออเมืองบนเลยมาเลยตัดไม้เมืองบนมา เฮียกูเจอแก๊งอะไรตีกันเนี่ย ขับขับขับฉีกได้ขับฉีกได้อยู่
เลื้อนเกินไอ้เหี้ยเลื้อนชิบหายเลย
มาด่าวันนี้เอามานี่ดิ
ด่าเลย อ๋อมันแค้น
ไม่ใส่กล่องพูดนะ
มันแค้นที่เราไปด่ามัน
ดูในตีมได้ดูในตีม
มันแค้นที่เราไปด่ามันมันเลยไม่อยากด่าคืนโอ้ยไอ้ไอ้ขี้ร้อนโอ้โห
บอกว่าบอกว่านี่ไงเสื้อเสื้อเสื้อปิด
ไอ้คุยคุยแค้นไอ้เหี้ยดูออกไอ้เหี้ยแค้นไอ้เหี้ยเสี่ยว แต่มันทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่ากูปิดไมค์
แล้วเพื่อนเราสองคนมันหายไปไหนอีกอ่ะ
เอาดูผมปิดไมค์ตัวผมเองนะผมไม่ได้อยากรับฟัง ผมไปเอาน้ำก่อนเดี๋ยวมา
ไม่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 ฟังก่อนดิเอาศพรีบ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 เอาศพมาตัดไม้เมืองบนหน่อยได้ไหมเร็วๆคือมันขับได้มันขับดีๆกูเพิ่งขับมาเนี่ยน้อง เออขับค่อยๆมันมันเออมันขับได้
เฮ้ยพวกมันมาแล้ว
รู้เข้ามาได้ เจอตัดไม้ป้ายป้ายป้ายตัดไม้เอามานี่ดิเอาศพมันมานี่ดิใครขับขึ้นไปไหนอะโหลขับมา ป้ายตัดไม้ป้ายตัดไม้ ขับไปไหนอะ
โอ้ยตะหลุยโดน
มาแบบไอ้ทางทาง ติดถนนน่ะมึงไม่ต้องขับขึ้นไปอ่ะ
แจ็คตะหลุยโดนลากไปอ่ะ
เดี๋ยวกูขอคุยกับพวกมึงก่อนมึงมานี่ดิ โอ๊ตมึงฟังกูดีๆนะมึงอย่าซ่าเวลาเวลา เวลาเวลาเวลามึงเรียกเรียกชื่อชื่อกู
ไอ้หลุยบอกคนในแก๊งอย่าด่าเวอร์ดิกูกลัวอย่าอย่าด่าอย่างนั้น
มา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  มา
ไอ้หลุยไอ้หลุยอย่าบอกคนในแก๊งอย่าไปด่าอย่าด่าอย่างนั้นดิโอ้
เวลาเวลาเวลาหลุยโดนพี่กระทืบทำไมหลุย
ชอบจี้เว้ยชอบจี้ชอบ
มาแล้วมาเร็วๆเอามันมาเยอะๆดิ
บุ๊
นั่งมโนโอเค
ถ้าถ้าถ้าจะทำมาทำเลยไม่ต้องมานั่งพูดหรอกไอ้เหี้ยจะทำก็ทำเลย
ไอ้บุ๊ค
สัตว์มาทำ
ที่ก่อนก่อนก่อนไฟดับนี่กูแทงเป็นอะไรไม่ไม่มีไม่มีอาการนะยืนนิ่งกิ๊บ
ไอสัตว์พอพอเพื่อนมาไอสัตว์มานั่ง
พอเพื่อนพอเพื่อนมา
มาหา
ลืบแม่งออก
จะแฉะกูจะอะไรกูก็ทำเลยเป็นอะไรวะเนี่ยมานั่งพูดทำไม
ทำไมพูดเยอะหลุยคนในแก๊งหลุยด้วยทำไมพูดเยอะอะคือเวลาเวลาด่ากูด่ากูอะไรหัวสาหร่ายอย่างเงี้ยมึงมึงเหมือนมึงคิดอะไรไม่ออกอะ
เอาไอ้เหี้ยเอา
ด่าอย่างโง่เลยเหมือนเด็กด่า
เอาไอ้เหี้ยจะเด็กด่าหรือคนโตด่ามึงร้อนไงตอนเนี้ยไอ้โง่
พี่โอนโทรมาทำไงดีวะ
ไอ้ควาย
ตาตายพี่ตา
ปากกูมีอะกูพูดได้กูจะพูดจะจะพูดก็เรื่องของของของกูของพวกกูดิตอนเนี้ยมึงกำลังร้อนไอ้ตั้ม
กลัว
ไอ้เหี้ยร้อนดิมึง
กลัว
ไอ้เหี้ยร้อนเผายิงสภาจนตัวสั่นเพราะเพราะอยากได้อยากด่าพวกกูโอ้โหสุดยอดคนไอ้เหี้ยทำทุกวิถีทางหนีสภาหนีพี่อ้วนยิงสภาเพื่ออยากได้ด่ากู แต่ทำอะไรไม่ได้
ไปไปไปด่วนเลย
เขากูเขากูก็ใครน่ะเขาพูดกูกับใคร
ไอ้เหี้ยจำไว้
ทำอะไรโง่ๆตลอดเลยตั้งแต่กูเล่น STAR TOWN มาเนี่ยกูยังไม่เคยยิงสภาเลยไอ้เหี้ยมีแก๊งมันแก๊งแรกเลยที่ยิงสภาเนี่ยไอ้เลื้อนไอ้เหี้ยเลื้อนไดมันเฮดไอ้เหี้ยไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้นี่เพชรฝังจมไอ้เหี้ยเลื้อนไอ้สัตว์อย่างเสี่ยวเลยอะแล้วไอ้ตัวไหนที่มาลำกูนะคือมึงลำกูไปก็ไม่ได้แค่หรอกไอ้โง่เพราะเพราะว่าคนที่มึงดู stream อะมันร้อนไอ้ควายมึงก็เลยร้อนตามมึงก็โง่มาลำกูไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควายมึงไม่เห็นลูกพี่มึงเหรอลูกพี่ที่มึงดู stream ทุกวันนะไปยิงสภานะเพื่ออยากด่าพวกกูเนี่ยไอ้โง่ไอ้ควายไอ้สัตว์นัดคุย story จบแล้วมาไล่ฆ่าพวกกูเพราะอยากด่าพวกกูมึงฟังไว้ไอ้เลือดไอ้ควายมีใครทำป่ะแบบแบบมึงไงโง่ไอ้เลื้อนไอ้เหี้ยร้อน ไอสัตว์นัดคุย story จบแล้วมาแทงพวกกูคาแลนยิงสะพายหลอนไอ้ไอ้หลอนเนี่ยเหี้ยแกล้งบ้าเฉยเลยเหี้ยกูบอกแล้วว่าให้บ้าให้ไปบ้าข้างนอกไอสัตว์แม่งก็มาบ้าจริงไอสัตว์แกล้งบ้า
ชุบหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย ได้ครับได้พี่ชายแค่ทำอะไรครับนี่เราเล่น
นั่นเล่นนะนั่นเล่น
ครับ อุ้ยมาอยู่นี่ได้ไง
ระเบิดเหรอครับพี่ชายหรือ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับ
ตายอ่ะ
เออมาอยู่นี่ได้
รู้ยังโอ
ไอสัตว์แม่งร้อนเผายิงสภาด้วยโอ้โห
หมอมาพี่
รอสภามาสภาแล้วเนี่ยมามามาสภามาสภามา
กูมีด้วยที่มันยิงสภา
ทับได้แล้วก็ไป
มีด้วยที่มันยิงสภา
ทับได้ได้ไหมครับ
ไม่ต้องมีหรอกสภาเห็นเองอะ
ไอ้ไอ้ไอ้
ส่ง
ไอ้หลุยหลุยไม่ต้องไม่ต้องแซะเซออะไรนะเดี๋ยวปล่อยพี่วัน
เออ
ให้พี่ใบโชว์งานนี้
ได้ครับได้ครับลงมาในเมืองก็ได้ครับ
โอเคครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปวดมือปวดมือหมดแล้วไม่ได้ครับต่อยนะปวดมือหมดแล้วเฮ้ยไอ้เอ้ยไม่แต่ไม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 ่เฮ้ยแป๊บนึงนะกูว่ามันนานเกินไปแล้วไอ้ที่กูบอกบอกบอกให้เขาจัดการเถอะตรงเนี้ยกิดกิดเร่งเขาให้หน่อยไอ้ที่มันเสียเวลาแบบนานมากแล้วนะ
หรือว่าเราจะไปเบิกรถตรงทะเลทราย